เขาไปจับกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ยปั่นจักรยานเข้าไปที่หอพักแห่งหนึ่งที่จังหวัดลำพูนแล้วก็ขโมยเอารถกระบะของสาวคนหนึ่งนะครับที่จอดอยู่ที่หอพักเนี่ยหนีนะครับหลังจากนั้นไปขายคุณผู้ชมฮะได้เงินมา 90,000 สุดท้ายเนี่ยถูกตำรวจเนี่ยตามรวบได้นะครับและภาพที่จะเห็นต่อไปนี้ เป็นภาพตอนที่คนร้ายโดนจับครับ
เคลียร์วุธปืนนะ เคลียร์วุธบนเคลียร์วุธบน อยู่นิ่งๆเฉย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 อยู่เฉยเฉยหมอบลงไปคนอยู่กี่คน ให้หมอบลงไปให้หมอบไปนั่งลงไปนอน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 ลงไป
ตำรวจสภ.ลำพูนได้มีการจับกุมนายอนุสรณ์ผลประโยชน์หรือแม็ก หลังจากที่ก่อเหตุเนี่ยปั่นจักรยานไปขโมยรถกระบะของผู้เสียหายนะครับโดยมีภาพเจ้าหน้าที่พร้อมอาวุธครบมือเข้าไปจับผู้ต้องหาที่หมู่บ้านเอื้ออาทรอยู่ที่หมู่ที่ 6 ตำบลเหมืองง่าอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับ สืบเนื่องจากก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมนายแม็กได้ปั่นจักรยานไปที่หอพักแห่งหนึ่งอยู่ที่หมู่ที่ 5 ตำบลเวียงยอง อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน ซึ่งในแม็กเนี่ยเคยเช่าหอพักแห่งนี้อาศัยมาก่อนนะครับ โดยในแม็กนะครับหลังจากที่ปั่นจักรยานเข้าไปในหอพักปุ๊บก็ได้ไปค้นห้องของนางสาวมิ้นอายุ 27 ปี แล้วก็เจอกุญแจรถกระบะโตโยต้าสีดำจึงได้สตาร์ทรถนะครับขับหลบหนีนี่ขาไปเนี่ยปั่นจักรยานเข้าไปพอออกมาเนี่ยขับกระบะออกมามีภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพ หลังจากนั้นครับได้นำรถกระบะเนี่ยไปขายในราคาเพียงแค่ 90,000 บาทนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ก่อนจะเหมารถโดยสารกลับมาที่จังหวัดลำพูนแล้วก็มาโดนจับ นี่นะครับ ทีนี้ตัวในแม็กเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่ามีหมายจับอยู่2หมายนะครับคือศาลจังหวัดลำพูนในความผิดฐานลักทรัพย์ในเคหสถานและศาลจังหวัดเชียงใหม่ในความผิดคดีฉ้อโกงและความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับตำรวจก็ดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
ที่พระประแดงมีคุณลุงท่านหนึ่งนะขี่จักรยานไปในทางเท้าและก็พลาดนะครับไปตกร่องในข้างถนนและก็ถูกจักรยานนี้หนีบนะฮะนานนับชั่วโมงนะครับนะฮะจนกระทั่งมีพลเมืองดีเนี่ยไปเห็นแล้วก็แจ้งหน่วยกู้ภัยเนี่ยมาช่วยชีวิตเอาไว้ได้นี่ในสภาพนี้ตอนบ่ายๆของเมื่อวานนี้นะครับเจ้าที่หน่วยกู้ภัยได้รับแจ้งบอกว่ามีเหตุคนขี่รถจักรยานเนี่ยตกทางเท้า จุดเกิดเหตุอยู่ในหมู่บ้านไทยสมุทรตำบลบางหญ้าแพรกอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการครับลักษณะเป็นทางเท้าคอนกรีตเล็กๆแคบๆเรียบคลองนะฮะลุงสำราญเพชรรัตน์นี่นะฮะอายุ 64 ปีนี่นะครับพลาดตกลงไปในระหว่างทางเท้าคอนกรีตกับกำแพงปูนของโรงงานพร้อมกับรถจักรยานที่ว่านี้นะครับขึ้นไม่ได้ฮะเนื่องจากว่าจักรยานนี้หนีบฮะหนีบบริเวณขาและก็ลำตัวค้างระหว่างทางเท้ากับกำแพงเนี่ยไม่สามารถขยับตัวเองได้เลยนี่
อืม
นะครับจนกระทั่งชาวบ้านเห็นเนี่ยก็โอ้ตกใจฮะและก็รีบแจ้งหน่วยกู้ภัยให้มาช่วยเหลือคือคุณลุงเนี่ยอยู่ในสภาพถูกจักรยานนี่หนีบนะฮะหนีบเนี่ยนานนับชั่วโมงว่าอย่างนั้นเถอะขยับเขยื้อนไม่ได้เลยนะฮะมันเป็นมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่เหรอไม่ใช่จักรยานเนี่ย
จักรยานยนต์
จักรยานยนต์ใช่ไหมอ๋อนี่เป็นจักรยานยนต์นะ
ครับ
นี่ฮะ
อืม
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปว่าอย่างนั้นเถอะนี่แหละครับอยู่แบบนี้เป็นชั่วโมงเลยนะฮะสุดท้ายอ้าวหน่วยกู้ภัยก็ช่วยเนี่ยดึงรถขึ้นมาก่อนและก็ช่วยคุณลุงขึ้นมาได้เขาบอกว่าทางเท้าลักษณะนี้เนี่ยครับมักจะมีรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยใช้เป็นทางลัดค่อนข้างที่จะเยอะว่าอย่างนั้นเพราะว่าบางทีมันก็มืดนะครับถ้าหากว่าทรงตัวไม่ดีนะครับเนี่ยรถอาจจะตกไปนะครับคนก็บาดเจ็บมาแล้วหลายรายก็ต้องพึงระวังกันนะครับ
อืม